สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ เมื่อนี้ก้อยกับพี่เดกับพาพี่พาน้องมาปลูก
พี่น้องสวัสดีครับ มาปลูกพันธุ์สตอพี่น้อง พันธุ์สตอกลางแจ้งนะครับผม อันนี้สิเป็นพันธุ์สตอครับ เอาไว้ปลูกปีนาให้กันพี่น้อง
ปลูกเดือนตุลาเนาะ
ปลูกเดือนตุลาครับ อันนี้สิเป็นแม่พันธุ์ครับ แล้วก็สิปล่อยเพิ่นไหลไปมองพื้นที่ว่างๆพี่น้อง เห็นครับ มีสามแถวของเถ่าแก่ อยู่เมืองศรีสาวเมืองขอนครับหนึ่งสองสาม แล้วก็ตัวนั้นสิปลูกง่าครับของเถ่าแก่คือกันครับ มีเนี่ยครับมีสามสี่แถวห้าแถวเนี่ย ส่วนฝั่งเพิ่นสิเป็นของอีกเจ้าหนึ่งครับผม ไปพี่น้องทำมาปลูกกันเลยครับผม นี่คือการปลูกสตอ กลางแจ้งเนาะพี่น้องเนาะเป็นแม่พันธุ์ครับ เฮ็ดกลางแจ้งแล้วก็สิมี ในเฮาให้เทคก็มีครับ สิปลูกทั้งให้เทคแล้วก็ปลูกทั้ง พันธุ์กลางแจ้งเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับแม่พันธุ์พี่น้องที่หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนตัดจาก เฮา ฟังลงคลิปก่อนนะครับผม ส่วนหนึ่งเขาแก่กับแบ่งขายครับ อีกส่วนหนึ่งกับมาเป็นแม่พันธุ์ การปลูกกับห่างกันประมาณเกือบ เลยคืบเลยเครื่องคืบน้อยนึงเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ห้ากับกาวเลยครับ เขาหันไหลเพิ่นนี่ลงมาเนาะครับ พี่น้อง หันนี่หันตัวนี้หันใส่ดือเนาะเพิ่นใส่ดือ หันใส่ดือเพิ่นลงมา เพื่อจะให้เพิ่นไหลไปมองพื้นที่ว่างครับ พี่น้อง คือถ้าเพิ่นไหลเพิ่นก็สิไหลไปทางพุ่นแล้วก็หาสิใส่พินมาเสียบ พวกลูกเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะครับ เพื่อเอาไว้ปลูกเดือนตุลาพี่น้อง อันนี้เป็นแม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิหนุ่มเมืองศรีสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวมา ปลูกกันต่อครับผม
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเอาพันธุ์สตรอเบอรี่มาปลูกนะคะ น้ำกันค่ะพี่น้อง อันนี้ปลูกเอาไว้เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นะคะ เอาไว้ทำเป็นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้แปลง เดินระบบเป็นสายน้ำหยดนะคะ ทุกคน เป็นแม่พันธุ์เอาไว้ปลูกเดือนประมาณเดือนตุลา ประมาณตุลาค่ะพี่น้อง ต้อง เบิ่งอากาศแล้ว ถ้าบ่ฮ้อนแห้งสิได้ปลูกเร็วอยู่ดอกของ ก็สิปลูกประมาณนี้แหละค่ะ อยู่ในนี่มีสามเจ้าเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย ได้คนละสามแถวนะคะ ของเจ้านายก่อยกับสามแถว แต่ว่าด้านข้างสิปลูกต้นง่า นี่แหละค่ะพี่น้อง
อันนี้คือภารกิจของ หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนมื้อนี้เนาะ
ค่ะพี่น้องเฮาก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องอันนี้คือ แม่พันธุ์สตรอเบอรี่นะคะที่เป็นแปลงดินค่ะสายพันธุ์เซอร์เลียงด้วยค่ะพี่น้องอันพื้นที่ว่างๆนี่ก็สิเอาไปให้เพิ่นไหลออกมาแล้วค่ะเนาะ งามค่ะพี่น้องมีทั้งหมด3แถว สำหรับคลิปนี้ก้อยก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานคนไกลบ้านเด้อค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ